สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดมวยทุกๆท่านครับคลิปนี้ครับก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้านะครับในรายการมวยไทย7สีครับประจำวันอาทิตย์ที่ 25 พฤษภาคม 2568 จากสนามมวยช่อง7สีนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 7 ครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 14:30 น.เป็นต้นไปนะครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 24 ในรอบ 8 คนสุดท้ายครับอนันตชัยลานาวอเตอร์ไซค์ครับพบกับแคมารูนสิทธิ์ลมหนาวพิกัด 112 ปอนด์คู่ที่2ครับก็ยังเป็นมวยรอบบุญเสือครั้งที่24ในรอบ 8 คนสุดท้ายครับเพชรลุงโลดโชติบางแสนครับพบกับพายพยัคฆ์ทอต่อพับพานาลายพิกัด 112 ปอนด์คู่ที่3ครับคู่รองของรายการครับแสนวลิตเบนซ์พระราม2ครับพบกับดาบดำกระเป๋าลิงกี้พิกัด 125 ปอนด์และคู่ที่4ครับเป็นคู่เอกนำรายการครับเป็นคู่มวยแก้มือครับก้าวกระหลัดสอเทียนโพครับพบกับดวนหนึ่งชูทางด่วนพิกัด 140 ปอนด์นะครับ ก่อนที่จะไปให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้ารายการมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้ครับก็ขอฝากแฟนหมัดมวยครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพักยก2 4ครับมวยพักยกระบบอัตโนมัติครับสนใจก็สามารถแอดไลน์ไปได้ครับที่ @py24 นะครับต้องมีแอดนำหน้านะครับตามด้วย py24 นะครับก็ขอฝากด้วยครับสำหรับพักยก 24 นะครับแต่พอแล้วครับมาดูกันที่คู่ที่1เลยครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นมวยรอบปูนเสือครั้ง24ในรอบ 8 คนสุดท้ายครับอนันตชัยลานาวอเตอร์ไซค์ครับพบกับแคมารูนสิทธิ์ลมหนาวพิกัด 112 ปอนด์นะครับมุมแดงครับเป็นอนันตชัยลานาวอเตอร์ไซค์ครับหรือว่าเดิมๆก็คือเจ้าเพชรอนันต์ทอพาน 47 ครับอนันตชัยตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเลยนะครับเป็นมวยสูงยาวครับประเภทดักเตะดักแทงวงในปั้มตีแข็งแกร่งนะครับเมื่อก่อนก็เป็นมวยเข่านะครับแต่ว่าหลังๆนี่ก็พัฒนามาเป็นมวยฝีมือได้เข่าได้นะครับประเภทเก๋าเกมนะครับก็ขึ้นมาจากตัวสำรองนะครับในรอบ 16 คนนี้ถือว่าโชว์ฟอร์มไม่สวยมากนะครับสำหรับทางด้านของเจ้าอนันตชัยนะครับช่วงหลังนี่ถือว่าฟอร์มสดเลยนะครับชกที่ช่อง7สีก็จะมีเซียนเอกปัตตานีนะครับที่มาลุ้นมาเชียร์ที่มุมอยู่ ก็ถือว่าเป็นตัวเต็งอีกหนึ่งคนเลยครับสำหรับทางด้านของเจ้าอนันตชัยนะครับซ้อมมาที่ค่ายมวยลานาวอเตอร์ไซค์จังหวัดพัทลุงนะครับ3ฟอร์มหลังครับมีชนะคะแนนแสนเอกสราชภูมิที่สนามมวยช่อง7สีครับชนะคะแนนก้องมีชัยจิตบางนนท์ที่สนามมวยช่อง7สีล่าสุดครับชนะคะแนนราชศักดิ์เกียรติหมู่5ที่สนามมวยช่อง7สีเมื่อวันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมานะครับล่าสุดชกไว้112 ปอนด์นะครับส่วนคู่ชกครับเป็นแคมารูนสิทธิ์ลมหนาวครับแคมารูนตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเช่นกันนะครับเป็นมวยขวานะครับแต่ว่าซ้ายหน้านี่ออกได้แม่นได้ดีนะครับตั้งรับจับทางนะครับวงในก็มีขวางดันแทงสู้นะครับหลักเหลี่ยมฝีมือดี ผลงานในรอบ 16 คนนี้ก็ถือว่าฟอร์มดีมากนะครับเมื่อก่อนก็เป็นมวยเข่านะครับแต่ว่าหลังๆนี่ก็ปรับเปลี่ยนสไตล์นะครับมาเป็นมวยฝีมือนะครับช่วงหลังนี่ถือว่าฟอร์มสดเช่นกันนะครับก็ซ้อมที่ค่ายมวยสิทธิ์ลมหนาวจังหวัดระยองครับ3ฟอร์มหลังครับมีชนะคะแนน AJ กกุมเกียวที่เวทีมวยราชดำเนินครับพลิกชนะคะแนนเงาอีทีปตททองทวีที่ช่อง7สี ล่าสุดครับชนะคะแนนยอดชนะศึกกวยบางขอแหลมที่สนามมวยช่อง7สีเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับล่าสุดชกไว้112 ปอนด์นะครับมวยคู่นี้ก็เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 24 ในรอบ 8 คนสุดท้ายนะครับทรงมวยทางมวยนี่คล้ายๆกันเลยนะครับสดเจอสดเลยนะครับมวยนี้ครับส่วนตัวนี้ออกชอบไปที่อนันตชัยลานาวอเตอร์ไซค์ครับประเภทฝีมือได้เข่าได้นะครับกระดูกมวยการผ่านมวยในช่วงหลังก็ถือว่าดีกว่านะครับดักเตะดักแทงล็อกลัดมัดตีนะครับทีต่อทีดูเก๋ากว่านะครับชกที่ช่อง7สีนะครับหน้าเสือบรรยากาศในเวทีเนี่ยถือว่าดีมากนะครับแล้วก็อยู่ในช่วงที่กำลังสดกำลังมั่นใจมากด้วยนะครับชอบอนันตชัยลานาวอเตอร์ไซค์ครับเก๋ากว่าครับนอกได้ในดีครับปลายๆวันนี้จะเบียดเอาชนะแคมารุนสิทธิ์ลมหนาวไปได้นะครับสำหรับคู่เปิดหัวรายการนะครับออกชอบอนันตชัยนะครับ คู่ที่2ครับก็เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่24ในรอบ8คนสุดท้ายเช่นกันครับเพชรลุงโลดโชติบางแสนครับพบกับพายพยัคฆ์ต่อพับพานาลายพิกัด112 ปอนด์นะครับมุมแดงครับเพชรลุงโลดโชติบางแสนครับหรือว่าเจ้าชายสีวอสุขสันต์ครับเพชรลุงโลดหรือว่าชายสีตัวนี้ก็ครบเครื่องนะครับเป็นมวยขวานะครับเป็นมวยเปิดเกมครับประเภทเตะขาต่อยหมัดฟันศอกอาวุธหนักแรงครับ3ยกนี่ถือว่าอันตรายมากนะครับประเภทเตะต่อยแรงอาวุธหลากหลายนะครับแต่ว่าไปปลายนี่การระยะไม่ค่อยดีนะครับเป็นรุ่นพี่นะครับกระดูกมวยการพันมวยจะดีกว่านะครับก็ซ้อมที่ค่ายมวยวอสุขสันต์จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ3ฟอร์มหลังครับมีแพ้คะแนน AJ กอกลมเกลียวที่ช่อง7สีครับชนะคะแนนเงา ET ปตททองทวีที่ช่อง7สีล่าสุดครับชนะน็อกยก2 AJ กอกลมเกลียวที่สนามมวยช่อง7สีเมื่อวันที่30 มีนาคมที่ผ่านมานะครับล่าสุดชกไว้112 ปอนด์นะครับส่วนคู่ชกครับเป็นพลายพยัคฆ์ทตพับพานาลายครับพลายพยัคฆ์ตัวนี้ก็เป็นมวยเข่านะครับเป็นมวยเข่าครบเครื่องครับประเภทเตะนำปั้มตามเข่าในแข็งแกร่งนะหมัดสวนศอกสวนอันตรายครับแรงปลายแข็งแกร่งเลยนะครับกาแลกกาสวนนะครับผลงานในรอบ 16 คนนี้ก็ชนะมา 2 ไฟติดเลยนะครับเป็นมวยเข่าที่ใช้หมัดใช้ศอกได้ดีนะครับช่วงหลังนี่เด็กสภาพร่างกายดีมากนะครับก็ซ้อมที่ส.พับพานารายจังหวัดจันทบุรีนะครับ3ฟอร์มหลังครับชนะน็อกยก3ยามานลักกี้บันเทิงที่ราชดำเนินครับชนะคะแนนยามานลักกี้บันเทิงที่สนามมวยช่อง7สีล่าสุดครับชนะน็อกยก3ราชศักดิ์เกียรติหมู่5ที่สนามมวยช่อง7สีเมื่อวันที่16 มีนาคมที่ผ่านมานะครับล่าสุดชกไว้112 ปอนด์นะครับมวยคู่นี้ครับก็วัดกันที่นอกกับในเลยนะครับประเภทอาวุธหนักแรงวงนอกนะครับหลักเหลี่ยมฝีมือครับอยู่ที่เจ้าเพชรลุงโลดนะครับประเภทมวยเข่าแข็งแรงนะครับร่างกายดีร่างกายสดครับแน่นอนครับอยู่ที่เจ้าผายพยัคฆ์นะครับมวยคู่นี้ครับส่วนตัวนี้ออกชอบไปที่เพชรลุงโลดโชติบางแสนครับอาวุธมวยดูหลากหลายกว่านะครับต้นๆนี้ได้ลุ้นก่อนนะเตะขาต่อยหมัดฟันศอกนะครับจังหวะฝีมือความเป็นมวยดูดีกว่านะครับเจ้าพายพยัคฆ์เนี่ยผมดูว่าต้นๆนี้ดูช้ากว่านะครับวันนี้ต้องลงทุนเบียดวงในถ้าเข้าไม่ถึงตัวนะครับดูว่าหลักเหลี่ยมไอคิวมวยนี้จะเป็นรองนะครับชอบเพชรลุงโลดโชติบางแสนครับไวกว่านะครับอาวุธหลากหลายครบเครื่องกว่านะครับเป็นรุ่นพี่ด้วยนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่าครับวันนี้จะเฉือนเอาชนะพายพยัคฆ์ต่อพับพันลายไปได้นะครับสำหรับคู่ที่2ของรายการนะครับออกชอบเพชรลุงโลดโชติบางแสนนะครับ คู่ที่3มาผู้รองของรายการครับแสนวลิตเบนซ์พระราม2ครับพบกับดาบดำกระเป๋าลิงกี้พิกัด125ปอนด์นะครับมุมแดงครับแสนวลิตเบนซ์พระราม2ครับหรือว่าเดิมๆก็คือเจ้าแสนเอกหนุ่มบางกะดีครับแสนวลิตนี่ก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับเป็นมวยสูงยาวครับประเภทดักเตะดักแทงวงในปั้มรัดมัดตีแข็งแกร่งครับประเภทจังหวะฝีมือได้เข่าได้นะครับช่วงหลังนี่ถือว่าฟอร์มสดมากนะครับก็เป็นลูกชายของอดีตนักมวยดังนะครับแสนชัยจีระเกียงไก่ ช่วงหลังนี้ชกแต่ตอนกลางคืนนะครับวันนี้ก็เป็นการมาชกกลางวันนะดูว่าความคุ้นชินนี้จะเป็นรองนะครับช่วงหลังนี้ถือว่าฟอร์มดีนะครับสำหรับทางด้านของแสนวลิตนะครับก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยส.ประสบโชคจังหวัดบุรีรัมย์ครับ3ฟอร์มหลังครับมีชนะน็อกยก4พยัคฆ์สุรินทร์ JP Power ที่ราชดำเนินครับชนะคะแนนเพชรก้องฟ้าโวเทคโนหลวงปู่สวงที่บุรีรัมย์ ล่าสุดครับเสมอกับจอร์จพลันชัยที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่23 มีนาคมที่ผ่านมานะครับล่าสุดชกไว้123 ปอนด์นะครับส่วนคู่ชกครับเป็นดาบดำกระเป๋าลิงกี้ครับหรือว่าเจ้าดาบดำปตททองทวีครับ ดาบดำนี่ก็เป็นมวยอาวุธหนักแรงนะครับประเภทเตะขาต่อยหมัดครับต่อยท้องต่อยหน้าฟันศอกประเภทใช้นับขวานอกครับกาแลกกาบวกนะครับขยันเดินขยันเปิดเกมครับเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงเป็นรุ่นพี่นะครับกระดูกมวยการพันมวยจะดีกว่านะครับแต่ว่าช่วงหลังนี่ฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าไฟล่าสุดนี่ถือว่าแจ้งเกิดไว้สวยแล้วนะครับก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรสมนึกจังหวัด101ครับ3ฟอร์มหลังครับมีชนะฟาวยก1คาซานซาโลมอฟที่เวทีมวยราชดำเนิน RWS นะครับแล้วก็มาแพ้คะแนนมณีแดงไฟเตอร์มวยไทยที่เวทีมวยรังสิตล่าสุดครับชนะคะแนนรุ่งเพชรเพชรเจริญที่สนามมวยช่อง7สีเมื่อวันที่13 เมษายนที่ผ่านมานะครับล่าสุดชกไว้125 ปอนด์นะครับมวยคู่นี้ครับก็สดบทเก๋านะประเภทฝีมือครบเครื่องนะครับนอกได้ในดีได้หนุ่มได้สดครับแน่นอนครับอยู่ที่เจ้าแสนวลิตนะครับประเภทรุ่นพี่เก๋าเกมหนักแรงรุ่นนับรุ่นนอกครับอยู่ที่เจ้าดาบดำนะครับก็จะชกกันในพิกัด125 ปอนด์เท่ากันนะครับยังไม่เคยชกกันมาก่อนนะครับมวยคู่นี้ครับส่วนตัวนี้ออกชอบไปที่รุ่นพี่นะครับผมชอบดาบดำกระเป๋าลิงกี้ครับต้นมีรุ่นนับน็อกได้ก่อนนะครับจังหวะฝีมืออาจจะเป็นรองครับแต่ว่าได้ลูกหนักได้ลูกแข็งแรงนะครับเดินเตะขาเดินต่อยหมัดนะครับทีต่อทีดูหนักแรงกว่านะครับเจ้าแสนวลิตนี่ช่วงหลังดูว่าไม่ค่อยได้ชกกลางวันนะครับความคุ้นชินนี่จะเป็นรองนะครับแล้วก็วันนี้ปล่อยเวทขึ้นมา125ปอนด์ด้วยแล้วก็เดิมๆนี่โดนขาไม่ค่อยได้นะขาไม่ค่อยดีนะสำหรับเจ้าแสนวลิตนะครับวันนี้มาเจอดาบดำเนี่ยผมว่ามีโอกาสพลาดโดนก่อนได้นะครับชอบดาบดำกระเป๋าลิงกี้ครับหนักแรงกว่าครับมีลุ้นนับน็อกได้นะครับวันนี้จะเอาชนะแสนวลิตเบนซ์พระราม2ไปได้นะครับโอกาสไม่ครบ5ยกสูงนะครับส่วนตัวออกชอบดาบดำนะครับ คู่ที่4ครับเป็นคู่เอกนำรายการครับเป็นคู่มวยแก้มือครับก้าวกระหลัดสอเทียนโพครับพบกับดวนหนึ่งชูทางด่วนพิกัด140ปอนด์นะครับเป็นมวยเวทใหญ่เลยนะครับมุมแดงครับก้าวกระหลัดสอเทียนโพครับก้าวกระหลัดตัวนี้ก็เป็นมวยเข่านะครับประเภทวงในแข็งแรงครับเปิดเกมหัวคอล็อกคอปั้มตีเข่าในเหนียวนะหมัดสวนศอกสวนแรงครับปลายแข็งแกร่งเลยนะครับก็เคยมาชกที่นี่ไปแล้วนะครับสำหรับเจ้าก้าวกระหลัดนะครับก็เป็นรุ่นน้องนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยนี้จะ เป็นรองนะครับแต่ว่าจะได้สดได้สภาพร่างกายนะครับแล้วก็มวยเคยชนะมานะครับก็ซ้อมอยู่ที่สวนน้ำทันคีรีจังหวัดกระบี่ครับ3ฟอร์มหลังครับมีแพ้คะแนนแจ็คราชานนท์ที่สนามมวยช่องเจ็ดสีครับแพ้คะแนนยอดอีทีกระเป๋านิงกี้ที่ราชดำเนินล่าสุดครับชนะคะแนนดวนหนึ่งชูทางด่วนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อวันที่29 เมษายนที่ผ่านมานะครับล่าสุดชกไว้140 ปอนด์นะครับส่วนคู่ชกครับเป็นดวนหนึ่งชูทางด่วนครับหรือว่าเดิมๆก็คือเพชรมณีเกียรติพันธมิตรครับ ดวนหนึ่งนี่ก็เป็นรุ่นพี่นะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องรูปร่างสูงยาวครับเป็นมวยขวานะประเภทเตะขวาต่อยขวาตั้งรับจับทางดักเตะดักแทงอาวุธหลากหลายครับเก๋าเกมกระดูกมวยดีนะครับก็ซ้อมมาที่ค่ายมวยหนึ่งชัยวัฒน์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับสามฟอร์มหลังครับชนะคะแนนใจสิงห์สิทธิ์นายกพันศักดิ์ที่เวทีมวยราชดำเนินครับชนะคะแนนแสนเฮงสิทธิ์หนึ่งอุบลที่ราชดำเนินล่าสุดครับแพ้คะแนนให้กับก้าวกลัดสอเทียนโพที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อวันที่29 เมษายนที่ผ่านมานะครับล่าสุดชกไว้140 ปอนด์นะครับมวยคู่นี้ครับก็เป็นคู่มวยแก้มือนะล่าสุดก็ชกกันไว้ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับวันนั้นก็ถือว่าชกกันได้สนุกมากนะครับครบ5ยกนี้เป็นทางด้านของเจ้าก้าวกลัดนะครับที่อาศัยลูกขยันเปิดเกมแล้วก็เข่าในที่ดีกว่าเบียดชนะมาได้แบบสนุกเลยนะครับก็ถือว่าคู่คีสูสีมากนะครับวันนี้ก็ยกมาแก้มือกันใหม่นะครับพิกัด140 ปอนด์เท่าเดิมนะครับก็สดบทเก๋าครับนอกกับในเลยนะครับฝีมือนี่อยู่ที่ดวนหนึ่งนะครับประเภทมวยเข่าแข็งแรงได้หนุ่มได้สดครับแน่นอนครับอยู่ที่เจ้าก้าวกระลัดนะครับมวยคนนี้ครับส่วนตัวนี้ออกชอบไปที่ก้าวกระลัดสอเทียนโพครับ กระดูกมวยเป็นรองนะครับรูปร่างก็เตี้ยกว่านะครับแต่ว่าสภาพร่างกายช่วงนี้ดีกว่านะครับมีลูกเดินมีลูกขยันครับโดยเฉพาะเข่าในนี่ดีกว่าแน่นอนนะครับเดินบทเดินเบียดมีหมัดมีศอกสลับนะครับเบียดไปเบียดมาได้ท้ายดูว่าการเดินระยะสภาพร่างกายท้ายๆของเจ้าก้าวกระหลัดเนี่ยเขาจะดีกว่านะครับผมชอบก้าวกระหลัดสอเทียนโพครับฝีมือต้นๆเป็นรองหน่อยครับแต่ว่าพอเบียดไปเบียดมาท้ายๆร่างกายดีกว่านะครับเข่าในท้ายๆก็แข็งแกร่งกว่าครับวันนี้จะเบียดเชิญเอาชนะรุ่นพี่อย่างด่วนหนึ่งชูทางด่วนยำแคนไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคู่เอกนำรายการนะครับออกชอบก้าวกระหลัดสอเทียนโพนะครับ มาตรวจกันอีกครั้งนึงครับคู่ที่1ครับชอบอนันตชัยลานาวอเตอร์ไซค์ครับเก๋ากว่านะครับนอกได้ในดีครับวันนี้จะเอาชนะแคมาดุลสีลมหนาวไปได้นะครับสำหรับเปิดหัวในการออกชอบอนันตชัยนะครับคู่ที่2ครับชอบเพชรลุงโรจน์โชติบางแสนครับจังหวะฝีมือความเป็นมวยดีกว่านะครับเตะขาต่อยหมัดฟันศอกครับไวกว่านะครับวันนี้จะเอาชนะพลายพยัคฆ์ต่อพับพานาลายไปได้นะครับสำหรับคู่ที่2ออกชอบเพชรลุงโรจน์นะครับคู่ที่3คู่รองครับชอบดาบดำกระเป๋าลิงกี้ครับเป็นรุ่นพี่นะครับอาวุธหนักแรงกว่านะครับมีลุ้นนับลุ้นน็อกได้นะครับล่าสุดถือว่าแจ้งเกิดได้แล้วครับวันนี้จะเอาชนะแสนวลิตเบนซ์พระราม2ไปได้นะครับโอกาสไม่ครบ5ยกแล้วครับส่วนตัวออกชอบดาบดำนะครับในคู่4ครับเป็นคู่เอกนำรายการครับชอบก้าวกระดาษสอเทียนโพครับมีลูกเดินมีลูกขยันครับเข่าในท้ายๆดีกว่านะครับร่างกายช่วงนี้ดีกว่าครับวันนี้จะเอาชนะดวลหนึ่งชูทางด่วนยำเขียนไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคู่เอกนำรายการนะครับออกชอบไปที่ก้าวกระดัดนะครับ และนี่ก็เป็นทัศนวิจารณ์ล่วงหน้านะครับรายการมวยไทย7สีครับประจำวันอาทิตย์ที่ 25 พฤษภาคม 2568 จากสนามมวยช่อง 7 สีนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 7 หมายเลข 35 นะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 14:30 น.เป็นต้นไปนะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับหากว่าวาจาในนี้ไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องนะครับก็ต้องกราบขออภัยแฟนหมัดมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ